สวัสดีชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของชาวพฤษภในเดือนพฤศจิกายน ดวงการงาน ได้ไพ่กามเทพ ทศกัณฐ์ออกรบ และพระราหู เหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงาน การนำเข้าส่งออก ธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวก็ทำได้ดี ในเดือนนี้จะมีปัญหาเรื่องงานหนักหนาสาหัสอยู่ตลอดเวลา ทั้งผู้ที่ทำงานประจำและธุรกิจส่วนตัว จะมีเรื่องต้องปวดหัวเครียด มีความติดขัด ต้องใช้ความอดทนสูงในการที่จะแก้ไขและผ่านปัญหาต่างๆ อาจพบปัญหาการทำงานสะดุดกลางคัน หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง มีสติใช้ความอดทนให้มาก เกี่ยวกับการทำงานในเดือนนี้ก็จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายน ได้ไพ่รจนากับสังทอง พระพิฆเนศทรงหนู และนางสีดา เดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการลงทุน จะตัดสินใจลงทุนทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ มีโชคลาภทางด้านการเงินแบบมั่นคง แต่จะใช้จ่ายไปกับการดูแลบริวารและญาติพี่น้อง ในเดือนนี้เพื่อลดความผันผวนไม่แน่นอนทางการเงิน ให้วางแผนการใช้เงินให้รอบคอบรัดกุม โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายน ได้ไพ่พระอรุณเทพบุตร ทศกัณฐ์ออกรบ และพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ในเดือนนี้ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ควรหยุดยับยั้งชั่งใจในเรื่องของความรักให้ดี ควรลดทิฐิมานะและความไม่ลงรอยกัน เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหากลางคันได้ มีเกณฑ์ทำให้เอ่อเสียใจหรือการถูกหลอกลวง เป็นคนมีเสน่ห์รู้จักถนอมน้ำใจผู้อื่น ไม่ชอบการจำกัดอิสรภาพ หรือการตั้งกฎเกณฑ์มากนัก ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ บางครั้งฉุนเฉียว โมโหง่ายกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ควรหลีกเลี่ยง จะทำให้ชีวิตความรักมีความสุขมากขึ้น ดวงสุขภาพของชาวพฤษภในเดือนพฤศจิกายน ได้ไพ่พระรามแผงสอน เทพพระจันทร์ และเทพพระพฤหัสบดี ระวังเกี่ยวกับหัวใจ สายตา บ่าไหล่ สะโพก เส้นเอ็น แขนขา อาการเสียดแทงในร่างกาย ระบบน้ำเหลืองและเลือด แล้วก็ภูมิแพ้ ขอบคุณชาวราศีพฤษภที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอให้ชาวพฤษภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีมีความสุขตลอดเดือนพฤศจิกายน รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ